ห้า ดาราลูกรักช่องเจ็ด ถูกป้อนงานไม่ขาดคนมองตัดโอกาสเด็กใหม่ ห้า ดาราลูกรักช่องเจ็ด ถูกมองตัดโอกาสเด็กหน้าใหม่ ลูกรักช่องเจ็ดดาราหน้าใหม่โค่นไม่ลง ห้า ลูกรักช่องมากสีป้อนงานให้ไม่ขาดสายจนถูกมองตัดโอกาสเด็กหน้าใหม่ ห้า พระเอกลูกรักช่องเจ็ดสีที่ไม่คิดย้ายไปไหนถูกป้อนงานไม่ขาด เป็นตัวท็อปช่องมาตลอด สร้างผลงานและปั้นนักแสดงในวงการบันเทิงมามากมายเลยล่ะค่ะสำหรับช่องเจ็ดสีเพราะอยู่คู่กับคนไทยมานานหลายปีแล้วและเป็นเหมือนเวทีที่ให้โอกาสนักแสดงหน้าใหม่ได้แจ้งเกิดเพื่อเป็นดาวเด่นในวงการ แต่ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าทุกๆปีจะต้องมีนักแสดงที่หมดสัญญาและขอโบยบินไปเป็นนักแสดงอิสระ บ้างก็ย้ายไปเป็นนักแสดงในสังกัดช่องอื่นตามแต่โอกาสและช่องทางที่คิดว่าเหมาะสม โดยเหตุผลส่วนใหญ่ก็คือการเติบโตและการที่จะมีโอกาสได้รับบทบาทใหม่ๆที่มีความท้าทายมากขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีนักแสดงอีกหลายคนที่ขอภักดีและไม่ย้ายไปช่องอื่น ในวันนี้เราก็มี ห้า พระเอกตัวท็อปของช่องเจ็ดสีที่เป็นลูกรักของช่องและไม่ขอย้ายไปไหนแม้จะดังมาฝากกันค่ะ หนึ่ง เริ่มมาที่พระเอกสุดฮอตตลอดกาลอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ เพราะแม้จะเป็นพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงไปแล้วแต่ก็ไม่ขอย้ายไปไหนอีก สอง พระเอกลูกครึ่งไทยเดนมาร์กอย่างมิกค์ ทองระย้า ที่มีผลงานโดดเด่นออกมาให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง เพราะแม้จะฮอตแค่ไหนก็ยังต่อสัญญาอยู่กับช่องเจ็ดแบบยาวๆ สาม พระเอกทรงไทยเจ้าเสน่ห์อย่างไมค์ ภัทรเดช เพราะมีผลงานปังๆมากมายอาทิเช่น นายฮ้อยทมิฬ มาธุรสโลกัน ซึ่งแม้จะกลายมาเป็นพระเอกแถวหน้าของช่องไปแล้วก็ยังขอภักดีและไม่คิดย้ายไปไหน สี่ พระเอกดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเข้ม หัสวีร์ เพราะนอกจากจะเป็นลูกรักของช่องแล้วยังเป็นลูกรักของผู้จัดคนดังอย่างหนิงปณิตาด้วย เพราะหนิงก็ป้อนงานให้ตลอด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำให้คุณแม่และแฟนๆ ภูมิใจหนักมาก ห้า พระเอกคนดังอย่างอ๋อม อรรคพันธ์ เพราะอยู่คู่กับช่องเจ็ดสีมานานมาก และแม้ช่วงหลังจะไม่ค่อยรับงานละครทางหน้าจอทีวีเท่าไหร่ แต่ก็ยังไม่คิดไปไหนและอยู่กับช่องเหมือนเดิม